คุณกำลังมองหาสมาร์ทโฟนสุดคุ้มที่ครบทั้งเรื่องราคาความทนทานและสเปคแรงใช่ไหม ต้องไม่พลาด vivo Y สามสิบเอ็ด ห้าจี รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวออกมาในราคาจับต้องได้แต่จัดเต็มทั้งความอึดและคุณสมบัติระดับเรือธง เพราะ vivo Y สามสิบเอ็ด ห้าจี รุ่นนี้กล้าท้าทายตลาด ด้วยมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นที่หลายคนคาดไม่ถึงแม้จะถูกวางขาย ในกลุ่มสมาร์ทโฟนราคาประหยัดก็ตามแต่นี่แหละคือสิ่งที่หลายคนอาจยังไม่รู้ เพราะความทนทานระดับ IP หกสิบแปด IP หกสิบเก้า มักจะเห็นในมือถือเรือธงราคาสูงแต่ vivo ยกมาไว้ให้ในรุ่นนี้ แล้วแบบนี้คุณจะยังมองข้ามหรือไม่ ถ้าใครยังไม่คุ้นกับตัวเลขพวกนี้ IP หกสิบแปด คือมาตรฐานที่เจ้าตัวนี้สามารถกันฝุ่น จากทุกทิศทางได้อย่างสมบูรณ์ และยังรอดจากการจมน้ำลึกถึง หนึ่งจุดห้า เมตรต่อเนื่อง สามสิบ นาที ส่วน IP หกสิบเก้า หมายถึงตัวเครื่องทนแรงดันน้ำอุณหภูมิสูงถึง แปดสิบ องศาเซลเซียส ได้เหมาะกับคนที่ต้องออกสนามหรือทำกิจกรรมหนักๆ ไปไกลกว่าที่หลายคนคิดไว้อีกด้วย ในแง่ขุมพลัง vivo Y สามสิบเอ็ด ห้าจี มา พร้อมชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon สี่ Gen สอง ผลิตด้วยเทคโนโลยี สี่ นาโนเมตร ซี พี ยู แบบ แปด แกนผสมระหว่าง Cortex A เจ็ดสิบแปด สอง คอ ความเร็วสูงสุด สองจุดสองศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ และ Cortex A ห้าสิบห้า หก คอ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ให้ทั้งความเร็วและประหยัดพลังงาน รองรับการเชื่อมต่อ ห้าจี อย่างเต็มรูปแบบ ใช้งานลื่นไหล ด้วยแรมให้เลือกทั้ง สี่ หรือ หก จี บี พร้อมพื้นที่จัดเก็บข้อมูล หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จี บี ใช้ระบบปฏิบัติการ Funtouch OS สิบห้า ซึ่งสร้างจาก Android 15 ใหม่ล่าสุด feel เหมือนได้ใช้มือถือระดับสูงแต่จ่ายในราคาสบายกระเป๋า หากเปรียบเทียบกับรุ่นพี่ Y สามสิบเอ็ด ที่เปิดตัวในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งขับเคลื่อนด้วย Snapdragon หกร้อยหกสิบสอง เทคโนโลยี สิบเอ็ด นาโนเมตร รองรับแค่ สี่จี และประสิทธิภาพที่ด้อยกว่าคุณจะสัมผัสได้ทันทีถึงการอัปเกรด ซึ่งถือเป็นก้าวกระโดดของซีรีส์นี้ เรื่องหน้าจอ vivo Y สามสิบเอ็ด ห้าจี ให้จอ แอล ซี ดี ขนาดใหญ่ ถึง หกจุดหกแปด นิ้วความละเอียด ระดับ HD หนึ่งหกศูนย์แปด by เจ็ดร้อยยี่สิบ พิกเซล เห็นภาพชัดแจ๋วดูหนัง หรือเล่นโซเชียลเต็มตามีกล้องหน้าเซลฟี่ แปด ล้านพิกเซลไว้ตอบโจทย์สายถ่ายรูปสำหรับกล้อง หลังจัดให้ ห้าสิบ ล้านพิกเซล พร้อมเทคโนโลยี AI ช่วยประมวลผลภาพถ่ายทุกช็อต ให้ดูดีราวกับมือโปร จุดเด่นที่ปฏิเสธไม่ได้อีกอย่างคือแบตเตอรี่ความจุตึงๆ หกพันห้าร้อย mAh ชาร์จ เร็วด้วยกำลังไฟ สี่สิบสี่ วัตต์ไร้กังวลแบตหมดระหว่างวันอึดพิเศษสำหรับคนติดมือถือไม่ต้องชาร์จบ่อย และนี่คือสิ่งที่หลายคนอาจพลาดสังเกต vivo Y สามสิบเอ็ด ห้าจี ยังรองรับ Bluetooth สี่จุดสอง Wi-Fi สอง ย่านความถี่ พอร์ต USB Type-C สองจุดศูนย์ ฟีเจอร์ล้ำๆอย่าง AI ปุ่มกับ Circle to Search จาก Google ช่วยให้ประสบการณ์ใช้งานล้ำหน้ากว่าใครตัวเครื่องบางเพียง แปดจุดสามเก้า มิลลิเมตร น้ำหนัก สองร้อยเก้า กรัมพกพาสะดวกไม่หนักกระเป๋า สำหรับใครที่ชอบดีไซน์ vivo จัดมาให้เลือกถึง สอง สีเก๋ๆคือ Diamond Green สีเขียวมรกตและ Rose Red สีแดงโรสสะท้อนความมีสไตล์ ราคาก็เป็นประเด็นที่อาจจุดชนวนให้เกิดการถกเถียงเพราะ รุ่น RAM สี่ จี บี Storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จี บี เปิดราคาที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปีอินเดีย ราว เจ็ดพันสองร้อย บาท แต่โปรโมชั่นเปิดตัวลดเหลือ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปี ประมาณ ห้าพันสี่ร้อย บาท รุ่น แรม หก จี บี Storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จี บี ราคา สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า รูปีอินเดีย ราว เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท ลดพิเศษ เหลือ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปี ประมาณ หกพันหนึ่งร้อย บาท ในช่วงเปิดตัว แล้วแบบนี้คุณเองมีความคิดเห็นอย่างไร ฟีเจอร์กันน้ำกันฝุ่น ระดับ high-end ในมือถือราคาประหย